สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลาสามทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์อันดับเจ็ดเชลซีมีสิบสี่แต้มจากการชนะสี่เสมอสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปถล่มฟอเรสต์มา สามศูนย์ กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ฟอร์มดีนะครับเปิดบ้านถล่มอาแจกมาห้าประตูต่อหนึ่งมาโลกุสโตติดโทษแบนลงไม่ได้คืนนี้นะครับตัวหลักที่เจ็บก็โคพาเมอร์กับเลียมดีลับที่เหลือนี่พร้อมหมดเลยครับมอยเซสไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสนารุเปโดเนโตเอสเตวาลชัวเปโดรครับที่ติดโทษแบนในเกมยุโรปก็จะได้เล่นในเกมลีกคืนนี้นะครับในขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยมีสิบสี่แต้มจากการชนะสี่เสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟในลีกมา สองศูนย์ นะครับเรจิตเลบรีสกุนซือนะครับไม่มีฮาบิบดิอาร่าที่ยังเจ็บที่เหลือพร้อมหมดเลยครับกรานิตชาก้าเอนโซเลฟีนะครับเชมดินเทาบี้อย่างเงี้ยวิลสันอีซีดอร์นะครับตัวฝรั่งเศสเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด นู่นเลยครับเชลซีเปิดบ้านถล่ม ห้าหนึ่ง แล้วก็เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ตามนักเสือเชลซียังเป็นต่อพอสมควรนะครับพี่เห็นมองว่าเชลซีก็เริ่มเข้าฟอร์มครับแม้ว่าซันเดอร์แลนด์ช่วงหลังจะดีขึ้นมามากแต่ว่าเชลซีชั่วโมงนี้ก็เริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะสองนัดหลังสุดนี้ยิงไปแปดประตูครับเกมรุกกำลังมาพี่เห็นว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับเชลซีน่าจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ไม่ยากนะครับให้เชียร์เชลซีเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ